กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ ได้เลขไหนได้อาจารย์ไหน ลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกทุกวันนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่หนึ่งกันยาหกห้านะครับ งวดวันที่หนึ่งกันยาหกห้านะครับ มาแล้วนะครับท่านผู้ชม ซื้อหวยยังโยมนะครับ ซื้อหวยยังโยมนะครับ งวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม ซื้อหวยยังโยมนะครับสามตัวนะครับแปดหกสี่หกสี่เจ็ด แปดหกสี่หกสี่เจ็ด สองตัวนะครับท่านผู้ชมหกสี่สี่เจ็ดเจ็ดห้า หกสี่สี่เจ็ดเจ็ดห้านะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ซื้อหวยยังโยมนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ แบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ผิดถูกก็ขออภัยด้วยนะครับ ท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ชอบกะจัดไม่ชอบกะผ่านนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ ตามต่อนะครับ งวดวันที่หนึ่งกันยาหกห้านะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ เอดาวเหนือนะครับ เอดาวเหนือนะครับ งวดนี้ข้อมูลบนให้หลักเจ็ดนะครับท่านผู้ชมเอดาวเหนือนะครับ ข้อมูลบนให้หลักเจ็ดนะครับ เด่นเจ็ดวิ่งเจ็ดนะครับ ชอบเจ็ดจัดเลยนะครับ สี่เจ็ดสอง หกเจ็ดสอง ศูนย์เจ็ดสอง สี่เจ็ดสอง หกเจ็ดสอง ศูนย์เจ็ดสอง นะครับสองตัวบนนะครับท่านผู้ชม เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดศูนย์ นะครับ ข้อมูลล่างนะครับให้หลักสี่นะครับ ชอบสี่งวดนี้จัดเลยนะครับท่านผู้ชม เจ็ดสี่ แปดสี่ เก้าสี่เจ็ดสี่ แปดสี่ เก้าสี่ นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ เอดาวเหนือนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่หนึ่งกันยาหกห้านี้นะครับ รวยๆทุกทุกท่านนะครับ ตามต่อนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่หนึ่งกันยาหกห้านะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ทะเลใจนะครับ ทะเลใจนะครับ งวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม เน้นนะครับ เน้นเจ็ดสอง เจ็ดสาม เน้นเจ็ดสอง เจ็ดสามกันนะครับ เจ็ดศูนย์ สามศูนย์ สี่สาม สองสาม วิ่งลูดนะครับให้หลักเจ็ดหลักสาม วิ่งลูดให้หลักเจ็ดหลักสาม สามตัวนะครับท่านผู้ชม ห้าเจ็ดสอง ห้าเจ็ดสาม ห้าเจ็ดศูนย์ สองเจ็ดสาม สามตัวอีกรอบนะครับท่านผู้ชม ห้าเจ็ดสอง ห้าเจ็ดสาม ห้าเจ็ดศูนย์ สองเจ็ดสาม นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ทะเลใจนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ งวดนี้โชคดี มีโชค รวย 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 เฮง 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 กราบสวัสดีครับ